Nori สาหร่าย Bumper Car เราเปิด Nori กัน โนริ
อืม
และมันก็ขาด เปิดไม่ออก ดูความโหดร้ายนะครับ แล้วก็เปิดแบบนี้เลย แอะ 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 แอะ
อืม
มีการ์ดด้วย
มีการ์ดไม่ให้เห็นการ์ด
เราจะยังไม่เปิดการ์ด
เรามาจับจับคำคำกันว่ามันจะเป็นตัวไหน ไหนมีตัวไหนบ้างคะ
นี่นะครับ
นี่ตัวนี
มันจะมีทั้งหม้ด 9 แบบ
เก้า
แล้วก็ Secret 2 เวอร์ชัน Secret
โอเค
เท่าไหร่ผมจำไม่ได้ละ 1 ครับ 54 กับ 108 ใช่ไหม
ใช่
เราฉีกนะ นี่ก็จะมี
อ่าก็จะมีเป็นอย่างเงี้ย
ที่ซองก็จะเขียนป๊
แล้วป๊อปมาร์ท
อปมาร์ท
โอเค
จริงๆ
แล้วเราก็จะมาดูว่ามันมีนะ
ฉีกแล้วฉีกแล้วฉีกแล้ว
เดี๋ยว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 ขอดูหน่อยว่า
คิดว่าได้อะไร
คิดว่าได้อะไรเหรออยากได้อะไรไม่รู้น่ารักทุกตัวเลย
ใช่ Nori น่ารักทุกอันเลย แล้วค่อยฉีกไปแหละ แต่ว่าเรายังไม่ได้ ดูนะครับ
แล้วชอบเพราะว่าความเป็นชุดนักเรียนน่ารักมากเลย
จับเหมือนมีหมวกนะ
เนี่ย นี่เหมือนมีหมวกเหรอก็ทุกตัวมีหมวกปะ
มีหมวกนะ มีหมวกนะ ไม่นะ ไม่ได้ถูกตัวมีหมวกนะ
เหรอมีหมวกตัวเดียวเหรอ เหรอ ใครอะมีหมวก
เออ นั่นสิ ใครมีหมวก
อ๋อค่อยๆเปิดมาเอาห่างอ้อยใช่หูขาวๆอ่ะตัวขาวๆอ่ะ
ไม่รู้ว่า ดูสีกัน
สีขาวอ่ะมีหมวกแหละนี่มั้งตัวนี้มั้ง
หมวกสีขาว ใครหมวกสีขาว
สวีทเนี่ย
สวีทเหรอ สวีทจริงป่ะ
ใช่แล้ว น่าจะใช่วิ
ติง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 
จริงด้วย
สวี
วิมันก็น่ารักดีนะมันมีแมวอยู่ตรงนี้ด้วยน่ารักมากเลยมันเป็นสาวน้อยผู้น่ารัก คอเลต
แล้วมันมีอะไรแถมมาด้วยไหมครับ ในซองไม่มีแล้วนะครับ ในซองหมดแล้ว
อืม
โบเบโบเบโบเบในซองหมดแล้ว ในซองหมดแล้ว
น้องน่ารักมาก
ซองไว้ตรงนู้นก่อน ใช่หรือเปล่า ดูการ์ดสิ อันนี้ไม่ใช่การ์ด นี่การ์ดอยู่นี่ เนว
น้องน่ารัก
เอาซองกันชื้นไปก่อนหนึ่งอัน ซองกันชื้นป๊อปมา
โอเค
แล้วก็ นี่มีเป็น comic
การ์ดเพื่อแสดงการยืนยันว่า
สั้นๆด้วยนะครับ comic สั้นๆ
นี่คือน้อง
สองหน้า
จริงๆ
ตึงตึง ตึงตึง แล้วก็การ์ด แสดงนะครับการ์ด ผมบอกว่าน้องชื่อ อะไรนะ Sweet ใช่ไหม
Enhancement ใช่
Sweet Enchantment นะครับ
เย
ตึงตึง
้
สาวน้อยน่ารัก
นี่ อือฮึ นี่คือการ์ด
ปอมปอมเชียร์นะจ๊ะสาวน้อยปอมปอมเชียร์
แล้วก็มีสองด้าน น่ารักมากเลย
สำหรับกล่องแรกเราเรียบร้อย
แล้วก็จ๊ะเอ๋
เป็น nori นะคะ น่ารักโอเค มา ตึงตึง
ได้เลย ให้ดูน้อง
ถ้าตอนซื้อจากช็อปนะครับเขาจะแปะมา
นี่
ให้แล้วแต่เขาจะแปะนะบางทีก็แปะข้างบนบางทีก็แปะข้างๆ ตามใจแคชเชียร์
โอเค น่ารักมาก
จ้ะ จบไปแล้วหนึ่ง แรกเราได้ Sweet Enchantment ไปแล้วกล่องที่สองตึ้งตึง เหมือนเดิม เราก็จะ เปิดด้วยวิธี โหดๆตามสไตล์ อยากจะออกดีๆไหมเดี๋ยวจะออกดีๆหรือเปล่า ดูดีขึ้นกว่าเลาะกล่องที่แล้วแต่ก็ยังดูไม่ดีเหมือนเดิมนะ
อืม
เปิดได้ขี้เหร่มาก เราจะไม่ดูการ์ดก่อนนะครับ การ์ดจะอยู่
เดี๋ยวขอเก็บขยะก่อนนี่แน่
เหลือ
เพื่อบรรยากาศที่สวยงาม
การ์ด เหมือนเดิมก็จะเป็นโลโก้ออกมา
นี่ก็จะเป็นซอง
จับดูจับดู ตัวนี้ไม่มีหมวก
ตัวนี้ไม่มีหมวกแสดงว่าเราก็จะไม่ได้
ไม่ได้ Sweet Enchantment แน่ๆ
ตัวเดิมนะจ๊ะ เรามาลุ้นกัน
ต้องบอกก่อนนะครับว่าเราซื้อจาก ที่เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ย3กล่อง แล้วก็ซื้อจากเซ็นทรัลลาดพร้าวอีก1กล่องเพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสที่จะสุ่มซ้ำกันได้นะเพราะว่าเราไม่ได้ซื้อจากบล็อกเดียวกันนะ แต่อันนี้ก็เห็นแวบๆแวบๆแวบๆน้องคือ
จ๊ะเอ๋ น่ารักจังเลยแค่เห็นแล้วน้องคือใครเนาะ โอ้ยน้องน่ารักมากเลย
น้องคือ น้องคือน้องคือน้องคือ
น้องน่ารักมากๆเลยค่ะ
น้องชื่อว่า
ดูน้องสิคะน้องน่ารักมากเลยค่ะ
ทอฟฟี่นะครับ ทอฟฟี่ ทอฟฟี่นะ texture เนื้อ ดีมากเลยนะ ดูตัวด้านผม ผมเป็นลอน
อืม
ปิดกระโปรงไว้ก่อน ด้านเท้านะครับ ก็จะมีคำว่า Pop Mart แล้วก็ Just a Girl
อือฮึ
ซีรีส์นี้นะ
ใช่
ปิดกระโปรงไว้เดี๋ยวโป๊ะโป๊ะ
แล้วดูรายละเอียดนะคะน้องมีแบบ รายละเอียดของชิ้นงานที่แบบสวยมากๆเลยค่ะ มีรายละเอียดผ้าพันคอ แล้วก็ผมนี่คือแบบเป็นรอนสวยมากๆทำเป็นรอนที่มีความชัดเจนมากๆเลยค่ะ
จ๊ะเอ๋
สวัสดีค่ะทุกคน
โอเคครับสำหรับกล่องที่2เดี๋ยวดูตัวการ์ดนะครับ เหมือนเดิมก็จะมาเป็นซองกันชื้น ของ Pop Mart 1ซอง แล้วก็การ์ด nori การ์ดซีรีส์นะ แล้วก็ จะมี comic มาให้2หน้า
และน้องก็ชื่อว่า
comic 4 ช่อง 2ช่อง 3ช่อง น้องชื่อทอฟฟี่
น้องชื่อทอฟฟี่ค่ะน่ารักมากๆ
นะครับ
ตัวการ์ดก็ มีสีสันที่สวยงาม
การ์ดน่ารักนะ ทอฟฟี่
สวยมากเลยค่ะ
สาวน้อยมหัศจรรย์กำลังร้องเพลงอยู่ด้วย
โอเค
ตึงตึง เย่ยาฮู
ซูมหน้าน้องใกล้ๆนะคะ
น่ารักมากเลยสำหรับกล่องที่2นะครับ กลับมาสู่กล่องที่3ของ nori นะฮะ นี่ก็ เปิดเหมือนเดิม แหวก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  แหวกแหวกแหวก ไม่ได้ดูดีขึ้นมาเลยประสบการณ์ที่มี เหมือนจะดูดีขึ้นหน่อยนึง อย่าเพิ่งมองนะการ์ดคืออะไรเพิ่งดู
เรามาดูกันว่าเราจะได้
นี่เก็บกล่องไว้ฝั่งนี้ก่อน
อะไร ครับ
ฉีกเลยเนาะจื้อ
มีหมวกไหม
เราจะไม่คำนะ
เอาไว้คำเนาะ วันนี้เราจะไม่โกง
แอบคำก็ได้ เอ๊ เอ๊
มีหมวก
ไม่มี เหมือนจะไม่มี
ตัวอะไรอ่ะ
ไหนจับข้างในดูสิ
เอาออกมาสิ
ไม่เหมือนเดิม
เฮ้ย อะไรอ่ะ มีแว่นด้วย เฮ้ย น่ารักดี น้องเป็นสาวสไตล์แบบมีแว่นด้วย
สาวแว่นนะครับสาวแว่น หมูแว่นทำมาดีมากเลยนะ
สวยมากเลยค่ะ
สาวแว่นสาวแว่นชื่ออะไรครับ
ทำความรู้จักกับน้องกันดีกว่า
ไปดูข้างกล่องก่อน น้องชื่ออะไรอ่ะ Pink Bubble สาวแว่น Pink Bubble ของเรานะครับ
เฮ้ย น่ารักมากเลย นี่ใครชอบสไตล์แบบสาวน้อยใส่แว่นมหัศจรรย์ นี่เลย
เย่
สวัสดีค่ะ
สาวแว่นนะครับ โมเอโมเอบีม
มาเรามาขอดูการ์ดกันนะคะว่าตรง แน่นอน
เอ๊ะเดี๋ยวขอเก็บการ์ดหยิบการ์ดแป๊บหนึ่งนะครับ การ์ดมันไม่ยอมออกจากกล่องนะ
ก็จะซูมดูน้องไปก่อนนะคะ
หยิบมาได้แล้ว การ์ดโนริ1ใบเหมือน่เดิมเนาะ
นั่นแน จ๊ะเอ๋
แล้วก็ จะมี comic ให้วางก่อนนะ การ์ดโนริก็จะเป็นการ์ดชื่อน้องนะครับ น้องชื่อว่า Pink Bubble
สาวน้อย
น่ารักมากเลย
ชื่อพิงบับเบิล
มีชื่ออยู่ข้างล่าง Pink Bubble แล้วก็จะมี
โอเค
comic นะครับ ก็เป็น Pop Mart Just a Girl comic 2หน้า
จ๊ะเอ๋สวยจังเลยค่ะ
โอเคครับสำหรับกล่องที่ 3 นะ
มีเรื่องราวสำหรับการ์ด
story ประมาณนี้จ้ะ
โอเค
ติ้งตึง Pink Bubble รายงานตัวครับ กลับมาที่กล่องที่4กล่องสุดท้ายของโนรินะครับ วันนี้เราก็ มาลุยกันเหมือนเดิม ตึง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  ตึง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 แอะแอะ
ก็
สังเกตตัวซีนของเขานะครับ เพิ่งจะสังเกต จะมี
มีความตื่นเต้นในการแกะ
สายตรงนี้ด้วย ตัวซีน
รีบมากเพราะอยากรู้ว่าน้องแบบ ชื่อตัวไหน
แล้วก็เหมือนเดิมครับ ปุ๊บ เราก็จะยังไม่แสดงตัวการ์ดให้เห็นก่อนนะ เราก็จะมาดูตัวนี้ก่อน ซองบรรจุ
เนาะ
ที่พักของน้อง
ชื่อตัวไหนดูข้างกล่องก็สวยงาม เป็นขอบสุดอย่าง
จับดู เอ๊ะ กล่องนี้แปลก เหมือนจะเท้าขึ้นข้างบน
อืม
แล้วก็หัวอยู่ข้างล่าง เอ๊ะ หรือจะเป็น secret
ไม่รู้สิ
เดี๋ยวดูรองเท้าก่อน
ไม่รู้อุ๊ยเท้าก็เหมือนกัน
เหมือนกัน
อ้าวมีรองเท้านักเรียนด้วยก็ทุกอันก็มีรองเท้านักเรียน
ถุงเท้าสั้น
ถุงเท้าสั้นยังไม่ซ้ำเลยนะคะทุกคน
ถุงเท้าสั้นทุกคนเลย ถุงเท้าสั้นทุกคนเลย
ทุกคนไม่ซ้ำนี่
อึ๊บ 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 อึ๊บ
ไม่ซ้ำอยู่แล้วเพราะที่ผ่านมาถุงเท้ายาวกว่า ปรื๊ดอุ๊ยไม่ซ้ำเลย
จร
มีหมวกด้วยสวัสดีค่ะ
ิงๆ น้องชื่ออะไร
อุ๊ยมาแล้วน้องมาแล้ว
น้องชื่ออะไร น้องชื่อ Starry Starry อะไรอ่ะ Starry Tail เหรอ Starry Tail
มีหมวก
น้องมีหมวกด้วย ดูหมวกเหมือนจะไปจับแมลงกันเลยทีเดียว
อืม
ดึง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 
สวัสดีค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ เป็นเงาด้วยนะคะ งานจริงนี่สวยมากๆเลย
texture ดีมากเลย ดูแขน นี่น้องนักเรียนเรียบร้อย ยืนตรงเคารพธงชาติมากๆเลย
ลองดูการ์ดกันเถอะค่ะ
วางน้องไม่ทะนุถนอมเลย ดูการ์ดกันก่อนนะครับ อ้าว ไปไหนแล้ว อยู่นี่ การ์ดก่อน การ์ดก็จะเป็น nori เหมือนเดิมนะ การ์ด nori แล้วก็เป็นชื่อน้อง Starry Tail
ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะ
อุ้มแมวด้วย เดี๋ยวนะขออ่านดีๆสิ
แต่ว่า
Starry Tail แหละถูกแล้ว
ในการ์ดมี เรื่องราวค่ะ มีการอุ้มแมวน้อย
จริงๆวางไว้ข้างๆ
น่าจะไปตามหาแมวน้อยหรือเปล่า
ไปเล่นกับแมว หาแมวไม่เจอ
โอเค
หลงป่าปะเนี่ย นี่ไงเจอแล้วเย
เจอแล้วเย้
้ Just a girl
น่ารักมากๆเลยค่ะ
โอเค จบไปนะครับสำหรับ 4 กล่อง nori อ้าว บินแล้ว การ์ดบิน บิน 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 กลับด้าน nori 4 กล่องสำหรับ จุ่มนี้ บินอีกแล้ว ก็ผลประกอบการวันนี้ น้องๆ nori 4 กล่องนะครับ ก็จะได้มาเป็น กล่องที่ 1 ชื่อ น้องอะไรนะ Sweet Enchantment เนาะ กล่องที่ 2 เป็นน้อง Toffee Teffy Toffee เนี่ย ท็อปแหละ แล้วก็กล่องที่ 3 สาวแว่นของเรานะครับ Pink Bubble ส่วนกล่องสุดท้าย Starry Tail น้องก็จะมี story ในแต่ละอันเนาะ ตึงๆ น่ารัก น่ารักทุกตัวเลย น่ารักทุกคนเลย เดี๋ยวก็ ไปเก็บไว้ ที่ตู้เหมือนเดิม น่ารักจุงเบย เย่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  nori ไม่ผิดหวังเลยครับ บ๊ายบาย จุ๊จุ๊จุ๊